ก็คำเตือนนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม
สวัสดีครับผม Max Covid20 วันนี้เรามาอยู่ที่ค่ายนี่เหมือนเดิมอะไรมันอ่านว่าอะไรเนี่ยอ่านไม่ออกอะไรพัตตินัมเลย อะไรเปลอเหรอ อะไรหกแปดทางมันเถอะไป มีเกมใหม่เข้ามาครับท่าน ยังไงแคนดี้อ่ะ อ่ะ ใช้สูตรนั้นก่อน สูตรเอ่ออัศวินเมื่อวานเนี่ยอัศวินเมื่อวานเนี่ย จะเข้าไหม รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่แนะนำทำตามเด็ดขาดครับ ก็ส่วนที่ยังไม่ได้แจกก็ ติดตามต่อไปครับ ตอนนี้งบแจกแค่นี้ครับเป็นเสียเยอะ ก็ว่าไป เหมือนเดิมครับ กดไปสิบตา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มันเป็นสูตรของค่ายไอเกมนะไม่ใช่ค่ายเป็นสูตรของเกมอัศวินนะครับ แต่ถ้าเล่นเนี้ยมันไม่รู้จะได้หรือเปล่า เราก็มาดูกันไป ต่อไปก็ออโต้สามสิบนะ เฮ้ยผมไม่เข้าใจว่าเว็บนี้มันเป็นอะไรถึงจอใหญ่ไม่ได้ ไป หรือได้เกมมันเกมเดียวเราก็ไม่รู้นะ ก็ลองดูก่อน เผื่อ โชคดี บวกห้าพันเท่าหกพันเท่าอะไรอย่างนี้ ไป โปรโมชั่นแนะนำเพื่อน โอ้โห ไม่วายไม่ขยายใหญ่ๆมั้งอยากเห็นวายใหญ่ๆอะ คูณสาม อยากได้ไวใหญ่บ้างอ่ะ มันเปลี่ยนแค่ตัวนี้ตัวเดียว เปลี่ยนแค่ตัวแคนดี้อ่ะ ใช่ไหม ไอ้โบนันซ่าโบนันซ่าเนี่ยเจ็บตัวมันเยอะนะค่า พี พี เนี่ย ก็รับชมเพื่อความบันเทิงครับไม่แนะนำทำตามนะครับ มันมีได้มีเสียนะจำเอาไว้ ไอ้ของเขาของเขา เขาจะเบ้าเกินลูกพี่เดี๋ยวจะรีไปครับถ้ามันเบ้าเกิน ไม่มีตัวแพงเนาะ มันเห็นสูงสุดคูณสี่อะ มีสปินมา ถึงเวลานี้ต้องมาแล้ว อือ ไม่จะเข้าเหมือนที่สูตรของไอ้นั่นอะ แต่มันก็ไม่เข้า free spin นะครับแต่มันได้ big win นะ เปิดไปแล้วหนึ่งอัน เปิดไปแล้วหยุด ไม่มีเลย ดีได้ลุ้นอยู่ครับ ลุ้นไม้แรกยังไม่บวก free spin น่าจะลงกันแล้วนะ ต่อไปก็เป็น auto เหรอ สิบตาใช่ไหม จะไม่ผิด ใช้ได้ผลแล้วครับ สูตรเกมอัศวินครับ มาลองใช้ค่านี้ดู เผื่อได้วิกบินแล้วก็จะเลิกอะไรประมาณนี้ จะเงียบเหลือเกินไป แล้วก็กดไป กดมือไปยาวๆครับ ยาวๆยาวๆยาวๆ เงียบเลยนะครับ พอกดมือแล้วเงียบเลย ไม่รู้เดี๋ยวจะผมจะเปลี่ยนเบ็ดนะ เมื่อวานนี้ผมเปลี่ยนเบ็ดแล้วมันดวงดีอะไรประมาณนี้ เผื่อเข้า free spin บ้างอะไรเงี้ย ชมเพื่อความบันเทิงครับ ไม่แนะนำทำตามนะครับ ไปเป็นเบ็ดเลย สู้มัน ในมันก็เราครับหมด ไม่ใช่มันไม่หมดเราหมด ไป ไม่ลงเลยครับเงียบเลย เปลี่ยนเบ็ดมา ไปยาวๆไป free spin ไม่ได้รู้เลยนะครับ free spin เนี่ย ไป free spin มันจะลงให้ท่านหน่อยนะ ยังไม่วุบวับเลยครับยังไม่ free spin ยังไม่เข้าเลยครับ ธรรมดาให้ bet สี่บาทนะแต่เรา bet แปดเลยเราโลภเราโลภ ต้องลงแล้วแหละจังหวะเนี้ย ไม่ลง ลงไหมไม่ลง อืมจะลงตรงไหนลูกพี่ แคนดี้โบนันซ่า เปา ยาวๆไป ยาวๆไป อยากเห็นคูณห้าอะไรมาเนี่ย มีคูณห้าไหม อยากเห็นคูณห้าเป็นขวัญตาอะไรนะ ขอรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาด จริงอยากจะเล่นเกมเดิมนะ แต่มันเกมใหม่มันยั่วไง มันยั่วใจเราเราก็ อดไม่ได้ เมื่อมันยั่วแล้วก็จัดให้ ไป วายเกิดผิดที่ ไปเกิดใกล้สีนิดหน่อยนะ บันเทิงเลยไป จะรอดไหมเนี่ย ดูสีจะไม่รอดนะ ไป โอ้โห ก็ต้องรอช็อตปาฏิหาริย์เกิดขึ้น free spin ได้แค่ลุ้นเหรอ วายไม่ได้ช่วยเลยโอ้จะเข้าไม่เข้าเนาะลูกพี่จะหมดแล้วนี้ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะ หรือเปล่าเอายังยังยังไม่หมดไม่หมดเหลือสี่สิบห้าบาท ไปให้ถึงฝั่งฝันลูกพี่ คูณสอง คงก็ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สูตรนี้ใช้ไม่ได้ผลนะ สำหรับ ค่ายนี้แคนดี้ ไม่ได้ผลนะครับ สูตรนี้ใช้ไม่ได้ผล ค่ายสำหรับแคนดี้นะครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ รับชมเพื่อความบันเทิง